กรณีอีกคำถามหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ถามว่าโรคเซปเดิมนะคะ <laughs> คือ
<laughs> มึกเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
หนูไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
เอ
ใช่ค่ะ
อ
คืออะไรคะอาจารย์ แล้วก็ควรจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บิมอะไรสีอะไร
อาจารย์ อาจารย์เคยได้ยินไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ seb derm นี่ย่อมาจากคำว่า seborrheic dermatitis คือเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับต่อมไขมันนะฮะซึ่งภาษาไทยเขาจะใช้ว่า โรคผื่นไขมันอักเสบ
ผื่น
ไข
อ๋อ
ไขมันอักเสบ
มันอักเสบ หรือชาวบ้านจะเรียกว่ารังแคผิวหน้า
ถึงถึงภาษาไทยหนูยังไม่เคยได้ยินเลย
รังแคผิวหน้า
ค่ะคือโดยปกติเนี่ยเราจะพบบ่อยบริเวณหน้า
อ่า ค่ะ
บริเวณหัวคิ้วบริเวณร่องจมูกแล้วก็บริเวณ
อ๋อ
ไรผมซึ่งมันจะเป็นขุยสีขาวๆ
อือหือ
ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเองด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเป็น
ค่ะ ค่ะ
มันมันเหมือน
ถ้าเป็นขุยขาวๆอยู่บริเวณร่องจมูก
คิดว่าหน้าลอกหน้าแห้ง
เหมือนผิวแห้ง
อ่า
ถูกไหมคะอ๋ออ๋อ
หรือเปล่าฮะอาจารย์
อ่าก็มันก็จะเป็นสะเก็ดออกมาเหมือนรังแคเขาถึง
ค่ะ
อ่า
เรียกรังแคผิวหน้า
อ๋อ
นะฮะแต่
แล้วแล้วแล้วมันไปมีอะไรผื่นไขมันมายังไงฮะ
คือคือมันเป็น ชั้นไขมันอักเสบอะค่ะ
อื
ค่ะ
พอมันอักเสบมันอาจจะเขาเดาว่านะฮะ
ม ครับ
น่าจะเกิดจากเชื้อยีสต์ หรืออาจจะเชื้อราที่เรามีอยู่แล้วคือบนผิวเราเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
เราจะมีทั้งแบคทีเรียไวรัสเชื้อรา
ไวรัส
อ่า
เชื้อ
ค่ะ
ที่เกาะอยู่
ยีสต์
อืม
อ่ามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่แหละ
อ่าที่มันอยู่
ค่ะ
ค่ะแต่มันอยู่ของมันเฉยๆ
ครับ
ถ้าร่างกายอ่อนแอเมื่อไหร่มันก็จะรุกรานเราเมื่อนั้น
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นเซปเดิมเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในขณะที่ร่างกายอ่อนแอช่วงหนึ่ง
อ
อืม
แต่ที่เราพบบ่อยมากที่สุดก็คือเกิดในช่วงอากาศแห้งอากาศหนาวมักจะมีอาการกำเริบ
อืม อืม อืม
คือถ้าอากาศเย็นมันก็จะทำให้
มัน
ผิว
ผิว
จะกำเริบเพราะ
แห้งเห
ผิว
ว่า
รอคะ
แห้ง
อากาศเย็นมันแห้งใช่
อืม
อ่
ไหมฮะ
ค่ะ
า
เขาบอกว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยฝรั่งเป็นเยอะเพราะบ้านเขาอากาศหนาวก็
ค่ะ หนาวค่ะ
ครับ
จะกำเริบในหน้าหนาวคนทางคนไทยเนี่ยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก
อ่าเพราะว่าเราร้อน
อืม
แต่เดี๋ยว
ชื้น
ใช่
นี้ เราเป็นกันเยอะ
เพราะ
อ๋อ
เพราะเราอยู่ห้องแอร์
อ๋
อ๋
นอนห้องแอร์
อค่ะอือ
อ
ซึ่งอากาศชื้นอากาศมันแห้งใช่ไหม
ฮะค่ะ ค่ะ หนักแห้ง
แห้ง
ฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำว่าควรจะเอาผ้าขนหนูหนาๆชุบน้ำหมาดๆพาดราวเอาไว้เพื่อให้มันระเหยออกมาหรือเอา
ค่ะ
ในห้องนอนเหรอฮะ
กระมังใส่น้ำใช่
อ๋อ
อ๋อ
เหรอคะอืมอืมอืม
อ่า
คือจะเห็นบางห้องที่มีการเอาขันน้ำหรือกระป๋องน้ำ
อ่าไปวางไว้อ่า
วางเอาไว้ด้วยอ๋อเพื่อเพิ่มความชื้น
อ๋อ
เพื่อเพิ่มความชื้นเพราะว่าเราไม่เราไม่ได้ติดเครื่องมือควบคุมความชื้นใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
อ่า
เออ
อย่างของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เคยเลี้ยงหนูเพื่อการทดลองเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หนูนี่อยู่ดีกว่าเรามากเลยนะ
อืม
ห้องจะต้องเป็นห้อง sterile นะคะ
อืม
อืม
อาหาร bedding ที่เอาไปรองเนี่ยต้อง
อืม
ค่ะ
sterile หมดเลย แล้วเราต้องควบคุมอุณหภูมิไว้ที่
อืม
ยี่สิบสองบวกลบสอง องศาเซลเซียสแล้วก็มีเครื่อง
เออ
อืม
ควบคุมความชื้นให้อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้หนูทุกที่เลยต้องอยู่ดีนะ
คืออยู่ อยู่อยู่ในอากาศที่ดีมากใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ดีกินดีหมดเลยนะ
คะอาจารย์ อ่า
เป็นเป็นหนูที่เราใช้ในการทดลองเพื่อเพื่อความสม่ำเสมอของการทดลอง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
อือฮะ
แต่ว่า บ้านเราเนี่ยเราติดแอร์แต่เราไม่ได้ติดเครื่องมือควบคุมความชื้น
ความชื้น
อ่ะถ้าเป็นแล้ว
ค่ะ
ทำยังไงคะ
ถ้าเป็นแล้วทำไง
เดิมปกติรักษายังไงฮะนั่น
เออเดี๋ยวตะกี้ยังบอกไม่หมดเนาะว่ามันอาจจะเป็นที่หนังศีรษะก็ได้นะ
ค่ะ
อ๋อก็เลยก็เลย
ดูแล้วเหมือนรังแคแต่ว่ามันจะเป็นเกล็ดใหญ่
อืม
แต่ถ้ามันเป็นมากเนี่ยมันจะทำให้ผมร่วง
อ๋อ
อืม
ผม
อืมค่ะ
อืม
ร่วงหลุดได้ นอกจากบริเวณที่บอกหัวคิ้วร่องจมูกไรผมแล้วมันอาจจะเป็นบริเวณหลังหูต้นคอแต่มันจะไม่ต่ำกว่าหน้าอก
อืม
อ๋อ
นะมันจะเป็น
คือเป็นช่วงนี้ขึ้นไปใช่ไหมคะ
ช่วงบนขึ้นไป
ช่วงผิวหน้ากับบนหนัง
อ๋อ
ค่ะ
ศีรษะอืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นแล้วจะทำยังไง
ครับ
ปัจจุบันนี้ถ้ากินยาแก้แพ้ก็หาย
อ๋อ ยาแก้แพ้เหมือนคนเป็นหวัดอย่างเงี้ยจามเนี่ยนะฮะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นยากินยาแก้แพ้ก็หายแต่ว่าสิ่งที่ควรจะทำก็คือต้องระวังอย่าให้ผิวแห้ง
ไม่แต่พอทานยาแก้แพ้แล้วมันจะหายแล้วเมื่อเป็นใหม่ก็กินใหม่
อืม กลับมาเป็น
อ่ามันก็จะกลับมาเป็นใหม่คืออ่า
ค่ะ
แสดงว่าอยู่ในอุณหภูมิที่มัน
คือถ้าถามว่าโรคนี้หายไหม
ครับ
ก็เหมือนสะเก็ดเงิน
อ๋อคือมันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้เหรอคะ
คือ คือมันจะมันจะกำเริบตอนที่
ร่างกายอ่อนแอ
ร่างกายอ่อนแอตอนที่อากาศมันแห้ง
อืม
อาจารย์คะแล้วแล้วโรคนี้
แต่มันควบคุมได้
ถึงเรารักษาความสะอาดยังไงก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าถ้าล้างหน้าบ่อยๆยิ่งเป็นเยอะเพราะหน้าจะแห้ง
อ่าก็
อ๋อ
สูญเสียไขมันไป
ไม่ไม่เกี่ยวกับความสกปรกหรืออะไรใดๆเลย
ใช่ อ๋ออ่า ก็มันไม่น่าจะเกี่ยวนะคะเพราะว่าเชื้อมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะคะคือ
ค่ะ คือล้างหน้าบ่อยก็ยังเป็นได้อืมค่ะ
อืม
สิ่งที่จะต้องระวังคือไม่อยู่ที่อากาศแห้ง
ครับ
ใช่ไหมคะอ่าไม่โดนแดดจัด
อืม
แล้วก็อย่าล้างหน้าบ่อย
อืมฮึ
นะคะ
อืม
แล้วก็พยายามรักษาผิวหนังให้ชุ่มชื้นก็อาจ
อืม
อืม
จะต้องใช้ โลชั่นอะไรบางอย่างที่จะทำให้
อืม
ค่ะ
ผิวหนังชุ่มชื้น
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยง พวกแอลกอฮอล์พวกบุหรี่อะไรพวกนี้ด้วยนะ
ครับ อืมอืมอืมแล้วบิมจะช่วยได้ไหมฮะ
บิมที่น่าจะช่วยได้ก็คือสูตรสีชมพูหรือน้ำมังคุด
ครับ
อืม
อืมซึ่งก็ทานควบคู่ไปนะครับส่วน
ค่ะ
ค่ะ
การดูแลเรื่องของผิวพรรณก็ให้ใส่ใจในเรื่องของความชุ่มชื้น
ของผิวหนังค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าพยายามอยู่ในห้องที่มันเอ่อขจัดความชื้นหรือในห้องปรับอากาศนั่นแหละนาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จนเกินไป
ค่ะอีกอย่างหนึ่งคืออย่าไปสะกิดสะเกาให้มันออกมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นการอักเสบ
อ๋อฮะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะถ้ารังแคนี่มันไม่ได้อักเสบ
ครับ
เราอาจจะเกาให้รังแคร่วงได้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ถ้าเราไปเกาแล้วมันจะมีน้ำเหลืองเยิ้มออกมา
โอ
โอ้โห
้ ยน่ากลัวนะเอา